พี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดี จะเอาหมูยอไปให้พ่อทำอาหารกินที่บ้านน่ะ
เอาหมูยอไปให้พ่อเนี่ย ฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่อย่าคิดที่จะเอาเงินไปให้พ่อล่ะ ฉันไม่ชอบ
เปล่านะ ก็หมูยอเราอยู่ในตู้เย็นหลายวันแล้วอ่ะ พี่ก็เลยจะเอาไปให้พ่อทำอาหารกินที่บ้าน พี่ไม่ได้จะเอาเงินไปให้พ่อหรอกนะ
อืม ก็ดี
พ่อ
พัด พอจะมีเงินให้พ่อยืมไปหาหมอไหมลูกเดี๋ยวถ้าเบี้ยชราออกเดี๋ยวพ่อรีบเอามาคืนเลย
ได้
ไม่ มีค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยครอบครัวเราใช้เงินเดือนชนเดือนแล้วนะคะ เงินเดือนหนูรวมกับพัดเนี่ย ก็ไม่พอกินพอใช้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูไม่มีให้ค่ะ
แต่ว่าพี่ยืมนิดหน่อยก็ได้นะ พ่อต้องกินยา ถ้าเงินเดือนพี่ออก พี่จะรีบเอามาคืนนะ
ไม่มี คือไม่มีค่ะ
พ่อครับ ขอโทษจริงๆนะครับพ่อ เดือนนี้ผมไม่มีครับ
พัด แกก็รู้อะว่ายาสำคัญกับพ่อมากแค่ไหน แกอย่าลืมสิ ว่าพ่อเลี้ยงแกมาอย่างลำบากนะ นี่แกไม่คิดจะตอบแทนพ่อหน่อยเหรอ
ไม่เอานะลูก อย่าไปว่าน้องเลย พัด พ่อเข้าใจลูก ว่าลูกก็มีครอบครัวมีภาระต้องใช้จ่าย งั้นพ่อไม่รบกวนละ
พ่อครับเดี๋ยวก่อนครับ นี่หมูยอครับพ่อ พ่อไปทำอาหารกินที่บ้านนะ
เก็บไว้กินเองเหอะ หมอสั่งพ่อห้ามกินอาหารแปรรูป
พ่อรับไว้เถอะนะครับ แค่ผมไม่มีเงินให้พ่อเนี่ย ผมก็รู้สึกผิดมากแล้ว
ได้ ขอบใจนะ
สวัสดีนะครับพ่อ ไอ้ เงินเราก็มีตั้งเยอะอะ แบ่งไปให้พ่อพี่ไปซื้อยารักษาตัวหน่อยได้ไหม
พี่อย่าลืมสิ เงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่เนี่ย พี่ต้องเอามาให้ฉันนะ ฉันคือคนที่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดของบ้านนี้ นี่ก็สิ้นเดือนละ ไหนอะเงิน ทำไมเดือนนี้เงินมันน้อยจังอะ พี่หมกเม็ดฉันเหรอ
เปล่านะ พอดีว่า บริษัทพี่ช่วงนี้เขามีปัญหา เขาก็เลยจ่ายครึ่งหนึ่งก่อน ส่วนอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ เขาจะจ่ายวันที่สิบห้า
อย่าคิดจะหมกเม็ดฉันล่ะ โกหกอะไรเนี่ย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ หวังว่าพี่คงไม่ลืมนะ ว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย ต้องเอามาให้ฉัน เงินก็น้อยนิดยังคิดจะเอาเงินให้พ่ออีก น่ารำคาญจริงๆเลย เอาเงินไปทำเล็บดีกว่า
อ้าว พี่
พัด นี่แกเป็นบ้าเหรอ พ่อต้องใช้เงินซื้อยานะ แกก็รู้ว่าพ่อป่วยอะ
พี่ ตอนนี้ผมยังพูดอะไรไม่ได้ไออยู่บ้าน เดี๋ยวเราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่าไหม
มีใครลืมอะไรหรือเปล่าคะ หรือจะกลับมายืมเงิน ถ้าจะกลับมายืมเงินเนี่ย บ้านนี้ไม่มีให้นะคะ
นะ
ไอ้เจ้าพัดมันก็รู้นี่ ว่าพ่อมันกินอาหารแปรรูปไม่ได้เดี๋ยวอาการมันจะกำเริบ ทำไมมันต้องคะยั้นคะยอให้เอามาวะ นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่มันเงินนี่ นี่ก็มี นี่ก็มี
พ่อครับ ภรรยาของผมเป็นคนเก็บเงินไว้ทั้งหมด ผมขอโทษนะครับพ่อที่ผมเลือกภรรยาผิดเอง
พัดเอ้ย พ่อไม่รู้เลย ว่าแกจะต้องเจอเรื่องแย่ๆแค่ไหน พอใจแล้ว
มีอะไรก็รีบพูดมา พี่ต้องไปดูแลพ่อ
พี่ เรื่องเงินน่ะ ผมอยากให้พ่อจริงๆนะ แต่ว่าที่บ้านของผมอ่ะ ไอซ์เขาเป็นคนจัดการเรื่องเงินทั้งหมดเลย
พี่ถามจริงๆนะ แกรักผู้หญิงคนนี้จริงๆเหรอ
เมื่อก่อนน่ะ ผมรักไอซ์มากเลยนะ แต่ว่า ตอนนี้ไอซ์เขาก็เปลี่ยนไปมากเหมือนกันน่ะ เปลี่ยนไปจน เหมือนไม่ใช่ไอซ์คนที่ผมรู้จักเลยอ่ะ
พี่ไม่รู้จะบอกแกยังไงนะ
นี่ พี่ไปเอารูปนี้มาจากไหนอ่ะ
พี่เห็นเมียแก อยู่กับผู้ชายคนนี้หลายครั้งแล้ว แต่พี่ไม่กล้าบอก
ไม่จริงอ่ะ ไอไม่มีทางทำแบบนี้กับผมหรอก ผมว่าต้องมีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันแน่อะ
นั่งตรงนี้ก่อนนะ my darling
ค่ะ
เครื่องดื่มคือผมดูแลคุณเอง
หมูหมู เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
I'm it win in my ass.
น่ารัก
เรื่องที่พี่พูดทั้งหมดอ่ะ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนั่นแหละ ผมต้องไปจัดการเรื่องนี้
พี่พัด พี่เอาครอบครัวพี่กลับมาทำไมอีกเนี่ยฮะ
ไอ้ นี่คุณซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
เออ ก็โทรศัพท์เก่าฉันมันพังอะทำไมอะจะให้ฉันใช้โทรศัพท์พังๆแบบนั้นเหรอ ตอนนี้ ถือถุงขยะทำไม
ถุงขยะเนี่ยเหรอ ที่ผมถือไว้ก็เพื่อจะให้คุณไปเก็บเสื้อผ้า โทรศัพท์ใหม่ของคุณรวมถึงตัวคุณ ลงในนี้ยังไงล่ะ
พี่พูดบ้าอะไรของพี่ฮะ
ผมรู้หมดแล้วนะว่าคุณนอกใจผมอะ
พูดอะไรอะไม่รู้เรื่องเลย
ผมมีหลักฐานหมดแล้วนะ
ที่รักคะ อ่าผู้ชายที่พี่เห็นน่ะมันเป็นเพื่อนสาวของฉันน่ะชื่อพิมมี่อะค่ะมันไม่มีอะไรเลยนะ อย่าบอกนะ ว่าแค่ฉันไม่ให้เงินครอบครัวพี่ยืมเนี่ย ครอบครัวพี่ถึงกับกุเรื่องมาบอกพี่เลยเหรอ
คุณเลิกว่าครอบครัวผมได้ละ เมื่อกี้ผมเห็นคุณไปกับชู้ที่ร้านกาแฟ คุณรีบไปเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านผมไปซะ พ่อครับ ผมขอโทษนะครับพ่อ ตอนนี้ผมรู้แล้วนะ ว่าครอบครัว สำคัญที่สุด